สวัสดีครับ พบกับผมติวเตอร์วินนะครับในคอร์ส Basic เนติบัณฑิตขาอาญานะครับ ข้อสอบออกอะไรได้บ้างนะฮะเรื่องบัตรจริงของผู้อื่นเนี่ยยังไม่เคยออกนะฮะ แล้วก็ถ้าออกเนี่ยมันก็จะไป มันจะข้ามข้อนิดนึงฮะถ้าออกเรื่องนี้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นการเช่นสมมุติว่าลักบัตร เอ ที เอ็ม คนอื่นมาแล้วก็เอาไปกดเงินเพื่อจะเอาตังค์เนี่ยมันก็จะผิดทั้งเรื่องใช้บัตรจริงของผู้อื่นโดยไม่ชอบแล้วก็จะข้ามข้อไปผิดเรื่องลักทรัพย์ด้วยเรื่องของลักบัตรแล้วก็ลักเงินใช่ไหมแล้วก็จะไปข้ามข้อไปผิดมาตราหนึ่งแปดแปดด้วยในข้อหนึ่ง หนึ่งแปดแปดคือการเอาเอกสารของผู้อื่นไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ก็เลยไม่เคยออกนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าถ้าออกมันจะข้ามข้อนี่แหละนะภาพรวมของข้อนี้ก็จะต้องมาดูด้วยว่าไอ้ฐานความผิดแต่ละฐานเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้างนะซึ่งจุดสตาร์ทของข้อนี้ จะเริ่มจากลักทรัพย์ซึ่งเป็นพระเอกของข้อนี้นะฮะเพราะว่าเป็นมาตราที่ออกบ่อยที่สุดนะ ลักทรัพย์เนี่ย ถือเป็นพระเอกเพราะว่ามันเป็นมาตราที่จะเป็นพื้นฐานของความผิดฐานอื่นได้อีกตั้งสี่ฐานนะฮะ หมายถึงว่ารวมกันเนี่ยสี่ฐานแต่ว่าเป็นพื้นฐานของฐานอื่นได้สามฐานนะฮะคือ ลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าก็จะผิดฐานวิ่งราวทรัพย์นะฮะ ลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าใช้กำลังประทุษร้าย ก็จะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์นะและถ้าชิงทรัพย์โดยร่วมกันสามคนขึ้นไปก็จะผิดฐานปล้นทรัพย์นะฮะ ก็จะเห็นว่าลักทรัพย์เนี่ยเป็นพื้นฐานของความผิดอื่นๆสามฐานเข้าไปแล้วนะฮะ ซึ่ง ตัวลักทรัพย์เองเนี่ยก็มีเหตุฉกรรจ์อยู่ตามมาตราสามสามห้าก็จะมีอยู่หลายๆอนุมาตรานะฮะซึ่งเป็นมาตราที่ออกบ่อยมากๆเหมือนกันนะฮะ พอๆกับลักทรัพย์ทั่วไปเลย ดีไม่ดีจะออกบ่อยกว่าด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีหลายอนุให้ออกนะฮะ และ ทั้งลักทรัพย์และวิ่งราวเนี่ยก็จะมีเหตุระวังโทษหนักขึ้นร่วมกันก็คือสามสามหกทวินะฮะในเรื่องของทหารระเบิดรถนะฮะทหารก็คือแต่งเครื่องแบบทหารตำรวจนะฮะระเบิดก็คือมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดนะฮะรถก็คือใช้ยานพาหนะนะฮะ ติวเตอร์จำอย่างนี้นะฮะเป็นเทคนิคการจำสามสามหกทวินะฮะทหารระเบิดรถนะฮะ ส่วนชิงทรัพย์กับปล้นทรัพย์ก็มีระวางโทษหนักขึ้นตามสามสี่ศูนย์ตรีนะฮะซึ่งเป็นเหตุเดียวกันเลยนะฮะสองอันนี้ นะกฎหมายเขียนต่างกันนิดเดียวนะแต่ว่าเป็นเหตุเดียวกันนั่นแหละนะฮะ ซึ่งลักทรัพย์เนี่ยนะฮะนอกจากเป็นพื้นฐานของความผิดสามฐานนี้แล้วเนี่ย ข้อสอบอาจจะเอาไปออกเปรียบเทียบกับฐานอื่นๆได้อีกนะฮะเช่นในเรื่องของยักยอกตามสามห้าสองนะฮะข้อสอบอาจจะออกเพื่อให้ทดสอบความรู้ท่านว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าลักทรัพย์กับยักยอกเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะ ก็จะต่างกันที่เรื่องการครอบครองนะฮะว่าการครอบครองอยู่ที่ใครในขณะทำผิดนะหรือ อาจจะไปออกเปรียบเทียบกับฉ้อโกงก็ได้นะฮะมาตราสามสี่หนึ่งฉ้อโกงนะฮะ เพราะว่าลักทรัพย์เนี่ยมันจะมีการลักทรัพย์ วิธีหนึ่งที่ทางสายวิชาการหรือศาลฎีกาอาจจะเรียกว่าการลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย คือเป็นการลักทรัพย์โดยหลอกคนอื่นเพื่อจะเอาการครอบครองมา ก็จะคล้ายๆกับการฉ้อโกงที่เป็นการหลอกลวงผู้อื่นแล้วได้ทรัพย์สินใช่ไหมฮะข้อสอบก็อาจจะเอามาทดสอบท่านได้เหมือนกันว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าอันเนี้ยการหลอกลวงแล้ว อย่างนั้น มันเป็นลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายหรือเป็นการฉ้อโกงนะฮะ หรืออาจจะไปอ่าซึ่ง ฐานฉ้อโกงเองเนี่ยก็จะมีเหตุฉกรรจ์ของมันอยู่นะฮะสองเหตุก็คือเรื่องของสามสี่สอง เป็นเรื่องของ อ่าฉ้อโกงโดยอ่าปอ่าแสดงตนเป็นคนอื่นหรือฉ้อโกงโดยหลอกเด็กหลอกคนโง่นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องการฉ้อโกงประชาชนนะฮะตามสามสี่สามนะนอกจากนี้นะฮะลักทรัพย์ยังอาจจะไปออกเปรียบเทียบกับโกงเจ้าหนี้จำนำก็ได้นะฮะสามสี่เก้าเนี่ยนะ เพราะว่าการลักทรัพย์เนี่ยต้องเป็นการเอาทรัพย์ของคนอื่นหรือที่คนอื่นเป็นเจ้าของร่วมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไป เข้าบ้านคนอื่นแล้วไปขโมยทรัพย์ที่ตัวเองจำนองไว้เนี่ยทรัพย์ของตัวเองเนี่ย ที่จำนองไว้คนอื่น ก็ย่อมไม่ผิดลักทรัพย์ถูกไหมฮะเพราะเป็นทรัพย์ของตัวเองแต่จะไปผิดโกงเจ้าหนี้จำนำฮะตามสามสี่เก้าอันนี้แหละเป็นประเด็นที่ห้าปีล่าสุดออกมาสองครั้งนะฮะเรื่องการลักเข้าบ้านคนอื่นแล้วไปลัก ไปขโมยทรัพย์ที่ของตัวเองเนี่ยที่จำนำไว้ เอาคืนมาเนี่ยออกมาสองครั้งนะฮะในห้าปีล่าสุด นะ ซึ่งโกงเจ้าหนี้จำนำเนี่ยตามสามสี่เก้าก็จะมีลูกพี่ลูกน้องอยู่นะฮะตามมาตราสามห้าศูนย์เรื่องโกงเจ้าหนี้ทั่วไปนะฮะก็คือการยักย้ายถ่ายเททรัพย์เพื่อหนีเจ้าหนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ลักทรัพย์เปรียบเทียบกับพวกนี้ได้แล้วเนี่ยชิงทรัพย์ก็เปรียบเทียบกับฐานอื่นได้เหมือนกันนะฮะก็คือเรื่องของการกรรโชกซึ่งทั้งสองฐานเนี่ยฮะชิงทรัพย์กับกรรโชกเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะก็คือเป็นการขู่ให้คนอื่นกลัวเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินมาเหมือนกันแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ข้อสอบก็อาจจะมา ทดสอบความรู้ท่านได้นะฮะว่าท่านรู้หรือเปล่าว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ ซึ่งกรรโชกเองเนี่ยก็จะมีลูกพี่ลูกน้องของมันอยู่ก็คือการรีดเอาทรัพย์นะตามสามสามแปดนะซึ่งก็จะเป็นการขู่เข็ญเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นการขู่ที่เฉพาะเจาะจงคือขู่ว่าจะเปิดเผยความลับนะ ต่อมาฮะเรื่องของ ลักทรัพย์เหตุฉกรรจ์เนี่ยตามสามสามห้าเนี่ย ก็ยังเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นได้อีกนะฮะก็คือการบุกรุกเคหสถานฮะเพราะว่าการลักทรัพย์ในเคหสถานเนี่ยตามสามสามห้าวงเล็บแปดเนี่ยนะฮะการจะผิดอันนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องผิดบุกรุกเคหสถานมาก่อนนะฮะต้องเข้าไปในเข้าไปในเคหสถานคนอื่น โดยไม่มีเหตุผลสมควรก่อน ซึ่งการเข้าไปโดยลักเข้าเพื่อจะไปลักทรัพย์เนี่ย นะฮะตามสามสามห้าวงเล็บแปดเนี่ยก็ย่อมเป็นการเข้าไปโดยไม่มีเหตุผลสมควรอยู่แล้วนะฮะก็จะเชื่อมโยงกันได้อีกนะฮะ ออกบ่อยด้วยนะฮะการเข้าบ้านคนอื่นไปลักทรัพย์เนี่ยห้าปีล่าสุดออกมาสี่ปีติดๆนะฮะ เรื่องการเข้าบ้านคนอื่นไปขโมยของเนี่ยนะฮะ ซึ่งบุกรุกเคหสถานเนี่ยก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่ตามมาตราสามหกสองเรื่องการบุกรุกทั่วไปนะฮะบุกรุกเพื่อไปถือเอาการครอบครองหรือเพื่อไปรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นะ ซึ่งทั้งสองฐานนี้ฮะสามหกสี่กับสามหกสองก็จะมีเหตุฉกรรจ์เดียวกันคือตามมาตราสามหกห้าออกบ่อยเหมือนกันครับเหตุฉกรรจ์สามหกห้านะฮะ โอเคนะฮะก็เป็นภาพรวมนะฮะของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่เอามาเชื่อมโยงกันให้เห็นภาพนะฮะว่าข้อสอบเนี่ยอาจจะทดสอบความรู้ท่านได้หลายๆอย่างเลยนะฮะ โดยมีพื้นฐานมาจากเรื่องการลักทรัพย์นี่แหละนะฮะ